ประทับใจตั้งแต่รสชาติอาหารนะคะเราก็ยังเล็งเห็นศักยภาพของทางแบรนด์ Nigiwai นะคะดูได้จากการที่แบรนด์ขยายสาขาได้อย่างรวดเร็วทำให้เห็นถึงการเป็นที่ยอมรับของแบรนด์นะคะเราจึงมีความมั่นใจว่าถ้าเราได้ลงทุนกับแบรนด์ Nigiwai แล้วเราก็จะเติบโตไปข้างหน้าพร้อมๆกับแบรนด์ได้เป็นอย่างดี ปูชิตาศรีอุดมนะคะ ชื่อเล่นโรสค่ะ เป็นนักลงทุน Nigiwai Shabu & Sushi ตลาดสามแยกของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เปิดร้านกาแฟค่ะ เป็นคาเฟ่ค่ะ ชื่อร้าน Next Day Cafe ค่ะ ไปทาน Nigiwai มานะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าถูกใจมาก เลยกลับมา search ดูใน Google นะคะ ได้ข้อมูลก็มาเปิดดูใน YouTube ของ Nigiwai ก็ได้ข้อมูลติดต่อกับบริษัทเข้ามาค่ะ เพราะอาหารแบบบุฟเฟ่เนี่ยจะเป็นที่นิยมของคนส่วนมากนะคะ อาหารแบบบุฟเฟ่จะมีความหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือก และลูกค้าเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป เวลาเราไปทานอาหารที่ร้าน ถ้ามีให้เลือก เราก็จะเลือกทานเป็นแบบบุฟเฟ่เหมือนกันค่ะ ไม่ได้ดูเลยค่ะ คือทานอาหารญี่ปุ่นมาหลายที่มาก แล้วรู้สึกว่าที่ Nigiwai เนี่ยรสชาติอาหารถูกปาก ก็ดูแต่ Nigiwai อย่างเดียวเลยค่ะ รสชาติอาหารแล้วก็คุณภาพของอาหาร อาหารจะสดมาก หน้าตาของอาหารก็สวยงามค่ะ อาหารรสชาติถูกปากมาก คือไปกินมาหลายที่มากเลยค่ะ แต่ที่ Nigiwai เนี่ยจะถูกปากแล้วก็ถูกใจที่สุดเลยค่ะ เป็นการดีมากเลยค่ะ ที่ทางแบรนด์ได้เปิดโอกาสให้นักลงทุนได้มีโอกาสหรือว่าทางเลือกอื่นที่นอกเหนือจากการที่จะขายสินค้าเฉพาะของแบรนด์เองนะคะ จะเป็นการเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ สำคัญค่ะ ที่เลือกพื้นที่นี้นะคะ เพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่เป็นสายเมนหลักที่จะไปจังหวัดเชียงราย แล้วก็จังหวัดพะเยา แล้วก็อยู่ห่างจากห้างเซ็นทรัลมาประมาณ 1 กิโลเมตร ทางแบรนด์ก็จะให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำในการมาดูเรื่องพื้นที่ทำเลว่าเหมาะสมหรือไม่ค่ะ ประทับใจตั้งแต่รสชาติอาหารนะคะ เราก็ยังเล็งเห็นศักยภาพของทางแบรนด์ Nigiwai นะคะ ดูได้จากการที่แบรนด์ขยายสาขาได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เห็นถึงการเป็นที่ยอมรับของแบรนด์นะคะ เราจึงมีความมั่นใจว่าถ้าเราได้ลงทุนกับแบรนด์ Nigiwai แล้ว เราก็จะเติบโตไปข้างหน้าพร้อมๆกับแบรนด์ได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญผู้บริหารของแบรนด์ดีมากเลยค่ะ ให้คำแนะนำทุกอย่าง แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ให้ความรู้ในการที่เราจะเปิดร้านอาหารใหม่เนี่ยค่ะ ตอนนี้ร้านเปิดแล้วนะคะ เชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่นะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเชิญแวะลงมาทานอาหารที่ร้านเรานะคะ Nigiwai Shabu & Sushi แบบบุฟเฟ่แห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ร้านจะมีโปรโมชั่นดีๆ โดนๆ มากมายให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ